ที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับมีการเก็บเกี่ยวข้าวนะครับตามโครงการศูนย์การเรียนรู้ตามรอยศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดลครับ นายสุพจน์ยศสิงห์คำนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสิงห์บุรีเป็นประธานในพิธีเกี่ยวข้าวตามโครงการศูนย์การเรียนรู้ตามรอยศาสตร์พระราชาสู่โคกหนองนาโมเดลปลูกเดินแม่นะครับเกี่ยวเดือนพ่อณวัดธรรมสังเวชนะครับหมู่ที่ 8 ตำบลหัวไผ่จังหวัดสิงห์บุรีโดยมีนายอำเภอสิงห์บุรีนะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหัวไผ่ได้ดำเนินการจัดทำโครงการขึ้นมาและหาเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวแล้วก็เมล็ดพันธุ์ข้าวหัวไผ่ โดยโครงการนี้นะครับมีการปลูกข้าวไรซ์เบอร์รี่จำนวน2ไร่ซึ่งได้มีการดำเนินการทำนาครั้งแรกในช่วงของปลายเดือนเมษายน 2515 และได้ทำการเก็บเกี่ยวนะครับเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม 2515 และได้ทำนาอีกครั้งที่2นะครับโดยเป็นวิธีการดำนาเพื่อที่จะลดปัญหาหญ้าขึ้นในนาข้าว ทางด้านของพระครูพิทักษ์ธรรมสารนะครับได้เปิดเผยว่าได้เล็งเห็นความสำคัญและประโยชน์ที่จะได้รับในการส่งเสริมให้นักเรียนเด็กและเยาวชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไปได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ตามแนวทางศาสตร์พระราชาสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและพืชผักสวนครัวอีกทั้งยังเป็นการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนและปลูกฝังความรู้ศาสตร์พระราชาทั้งทฤษฎีและการปฏิบัติของนักเรียนเด็กและเยาวชนรวมไปถึงประชาชนทั่วไป ที่เป็นต้นกล้าของการพัฒนาการเกษตรรวมทั้งตอบสนองต่อนโยบายของรัฐบาลและจังหวัดสิงห์บุรีในการพัฒนาคุณภาพชีวิตและสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน